สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ตามที่เราสัญญากันไว้วันถ้าหิมะตกเราจะถ่าย ขณะนี้หิมะตกแล้วนะคะ เลิศมากค่ะ
หนาวมากอ่ะ
หิมะตกแล้วกวางจับหิมะขึ้นมาสิ
มือเลอะอ่ะ
อืม เขาไม่หนาวใช่ไหม เขามานั่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นลานอเนกประสงค์นะคะ ตอนแรกอะตอนนี้มันโพลนไปแล้วค่ะ
โอ้
ว้าวกินน้ำแข็งใสไหม
กินเปล่ากินเปล่า
<laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอากวาง
บ๊ายบาย เจอกัน